จวดบางจักท่อนสองท่อนพี่น้องก่อน กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์สุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ กลับมาพบมาเจอกับบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับบ่าวเสียงกะ อ่ามาเยี่ยมมายามน้องธงอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะ กะผ่านมาอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยบ่าวเสียงก็สิมาแจ้งข่าวดีน้องธงพี่น้องเนาะมื้อนี้ แล้วก็สิได้ถามอ่าที่มาที่ไปเพิ่นพี่น้องเนาะบ้านทึงซานนี่แหละ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังบ่ทันได้แล้วปานใดรายละเอียดพี่น้องเนาะก็สิได้ถามเราอีกรอบหนึงเป็นจังใด โดยซึ่งมามามื้อนี้กับบ่เสียงก็สิมาแจ้งข่าวดีแล้วก็คือ อ่าเรื่องที่ดินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนหลายๆอาจจะได้ติดตามนะครับชมในช่องของบ่าวเตียงทอง และก็บ่าวดีสายบุญไปแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าทางบ่าวเตียงเพิ่นก็ได้เปิดคลิป อ่าร่วมบริจาคก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย โดยสมทบซื้อที่ดินของน้องธงนั่นแหละพี่น้องเนาะซึ่งทางผู้ใหญ่ใจดีก็มีสองท่านพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นให้ ส่งเงินมาจำนวนให้บ่าวเสียงนี่มามอบ อ่าซื้อที่ดินสมทบของน้องธงพี่น้องเนาะ โดยท่านผู้หนึ่งก็เป็นทางพระอาจารย์ไพบูลย์อ่าอยู่ทางประเทศไทยพี่น้องเนาะก็น่าเพิ่นก็ อ่าช่วยต่อเติมบ้านเนินซานของน้องธงแหละพี่น้องเอ้ยที่ผ่านมาเนาะก็มาเมื่อนี้ก็อีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้สมทบ อ่าเงินจำนวน ห้าพัน บาทพี่น้องเนาะให้บ่เสียงนี่มาสมทบอ่าที่ของน้องธงนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็แม่เพิ่นพ่อไก่จากอ่านิวซีแลนด์พี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นก็เป็นคน ประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่ทางนิวซีแลนด์พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ส่งเงินจำนวนมาให้บ่เสียงนี่มามอบซื้อที่ ห้าพัน บาทพี่น้องเอ้ย สมทบเข้ากันพี่น้องเนาะเท่ากับตอนนี้ในบ่เสียงนี่มีเงินอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งหมื่น บาทพี่น้องเอ้ย อ่าเงินจำนวนนี้ หนึ่งหมื่น บาทนี่บ่เสียงก็สิไปมอบให้ทางบ่เตียงอีกรอบนึงพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่เสียงมาหาน้องธงมื้อนี้ก็สิมาแจ้ง อ่าข่าวแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าสะโอเคสะพี่น้องเนาะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่าท่านผู้ใหญ่ใจดีสองท่านเด้อเนาะที่ อ่ามอบหมายให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะ ป้าจังได๋ก็ไปรับไปชมไปเบิ่งนํกันพี่น้องเอ้ยเนาะนะโอเคพี่น้องเนาะก็โอ้นางท่าก็ ถือว่านานนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่เสียงก็ อ่าพอเราบ่ได้นัดหมายทางน้องธงเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็โอ้สายซิ่งขนาดเลยเนาะ <laughs> จี้กล้องน้ำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย อ่าสวัสดีพ่อเด้อ อ๋อโต อ่าสวัสดีน้อง โอ้สายซิ่งนี่เนาะอันนี้เนาะ <laughs> โอ้ นี่เนาะ
เมื่อย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ไปแต่เช้าพุ่นแน่นี่เนาะ
แล้วกินข้าวเช้าไปฮะ
บ่
เช้าก็ยังบ่ได้กินเลย
ข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินซ้ำ
บ่ กินน้องทงกินแล้วน้องธง
อ้าว เอ
จะคอยเสีย
อ เลยเลยเลยเนาะถือว่าไม้ก็งามเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย อืม อืม อ่ะเติมพลังน้ำบ่ <laughs> อ่ะอันนี้ไม้อ่ะนี่ อืม นึกว่าเป็นอันมึงนึกว่าไปตัดไม้อันเตาถ่านบ่แม่นเนาะ
ตัดไม้ตูบมันลงนี่แหละ
อืมในตู้เป็นทางลุงนี่เนาะ
โดย
อืม สิเอาลงเลยบ่น้องบัดนี้ฮะ
ก็สิเอาลงเลยแหละ
อืมอ่ะเอาลงก่อนเนาะ
ตามมันก็ เอาลงอยู่ใช่ลงแหละ
อืมลงนี่เลยบ่
เอามันก็
อ่ะเอาลงเลยโลด <laughs> เดี๋ยวจังไปอันเรือนเจ้า
เอาลงผักนะบ่
อืม ไกลแต่บ่น้องธงหม่องไปตัดไม้นี่
ก็ไกลเติบอยู่
โอ้ งามกุลวดอยู่เนาะปานไม้จังไผ ถือว่างามเนาะไม้กะ เออ แดดแท้เนาะบ่คือบ่หาใส่หมวกใส่หยังแน่เนาะ หมวกบ่มีบ่
ขาหือนี่ออกนะมันบ่เห็นหมวกจังมันเหียไปทางใด
อ๋อค่าฮื้อกันผ้ากระจาดนั่นบ่
โดย
<laughs> บ่เห็นซ้ำเนาะ อืม งามเนาะ อืม ก็อัน ใช้เลื่อยผ้าตัดธรรมดาไม้ส่ำนี้เนาะเนาะ
โดย
โอ้ยังบ่ทันได้อันชักเจ้ายังบ่ทันได้ลองอันงานอยู่เนาะ
โดย
<laughs> บ่แม่นกล้ามเบิดแล้วบ่ เจ้าได้อุ่นอยู่บ่ล่ะ เจ้าได้ทดลองอุ่นไว้อยู่บ่
ก็อุ่นอยู่ตัดอันตีน
อ๋อ
ตีนถังอันเด้
ตัดตีนอยู่บ่
ตัดตีนถังอันนั้น
อืม อืมนะจั่งใดก็เอาอันนี้ลงเดี๋ยวจัง อ่าสิให้ทางน้องธงไปอุ่นเครื่องทางจักรเพิ่นอีกรอบหนึงก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม อืม อ่ะมามื้อนี้คือเงียบเหงาเนาะทั้งน้องทั้งหยังเพิ่นไปไสเบิดมื้อนี้เนาะ
เมื่อลิ้นน้ำแม่อยู่เพื่อนพู้
อืมเมื่อเพิ่นบ่
โดย
อืม อืม โอ้เนาะ รถไถนี่ก็แบบ อ๋อโตเนาะ คักเด้อนี่ ผู้พวกนี่เอามายังซะนี่ เกลือนกคุ้ม บ่ได้แม่นเกลือปลาบ่ โอ้ โอ้เนาะหน่อไม้ไร่ก็เต็มรถอยู่ โอ้สำสิต้ม <laughs> อืม แต่ว่าเขาป่าเขาลงก็ได้ในอยู่ในกินมาอีกเนาะ โอ้ ไป ลงแล้วเรียบร้อยบัดนี้พี่น้อยเนาะ สองกอง นี่ก็ปลากระจาดนะว่าเสียงมามอบให้เพิ่นก่อนหน้าเนาะทางลุงของน้องธง อ่าเพิ่นก็อีกมื้ออื่นเพิ่นว่าพี่น้อยเนาะเพิ่นสิได้ยกเสา ยกเสา อ่ามามื้อนี้ก็เข้ามาหาน้องธงพี่น้อยเนาะก็คือบ่เสียงสิมาแจ้งบอกเล่าเพิ่นแหละพี่น้อย อืมนี่ก็ ขุดขุมขุดหยังก็มักหยังเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ ที่ส้นที่เสาของลุงน้องธงพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยไปหาน้องธงก่อนบาดนี้เนาะ อืม อืมอันนี้ก็ เก่าเนาะหมองเก่าเรานอนพี่น้องเอ้ย ก็ เครื่องของของใส่เพิ่น ไป ไม่ไปแล้วเนาะ อืม อ่ะมาบัดนี้ก็ถือว่า มีประตูปิดกั้นแล้วบัดนี้เนาะปิดอัดแล้วบัดนี้
โดย
อืมคักคักคักบัดนี้เนาะ อ่ะเอาลงมาก็ได้เนาะ แต่ว่าจุดนี้ยังบ่ทันได้อันนี้บ่น้อง
โดย
ได้บ่หรือว่าแบบได้ที่คือน้องเว้าแบบว่าเอาปิดเปิดหั่นบ่
ก็ยังบ่ฮู้คือกันเพราะว่ามันบ่มีไม้สี่แปดแล้วมันเฮ็ดยาก
ตัวนี้บ่
โดย
ต้องใช้ไม้สี่แปดบ่ตัวนี้ฮะ
โดย
ใช้ประมาณจักตัวเนาะ
ประมาณสี่หรือประมาณสี่นี่แหละ
อ๋อใช้สี่ตัวเลยเนาะ
โดย
ดูดู หนึ่งสองสี่ตัวเนาะ
โดย
อืม เลยต้องรอสำนี้ก่อนมานี่เนาะ
โดย
อันต่อ ผาปิดนั่นคือโอเคแล้วเนาะใช้ลองมือฮะเพิ่นโอเคอยู่บ่ โอ้นี่เด้เนาะ อ่าเรียบร้อยเนาะ โอ้คัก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 บาน เหลือแต่อัน กุญแจมาล็อกบานนี้เนาะ
โดย
มีบ่กุญแจล็อกเนาะ
ยังว่าสิไปซื้อตอนเที่ยงนี่
โอ้ ไปซื้อมามาล็อกไว้เด้อน้องเด้อ
โดย
ยามเฮาบ่อยู่จังซี่แหละ แต่ว่าทางหน้านี่ก็ยังโล่งอยู่เนาะ ทางหน้านี่ เออเดี๋ยวต้องหา ในสิแปดมาให้น้องธง ก่อนพี่น้องเนาะ โอ้เนาะ แต่ว่าเขาป้าเขาลมกันเนาะปอตัว <laughs> ขี้ฝุ่นในคอเนาะ ฮะใช้อันจักเขาเลยมาลองมือนี่ฮะมาติดอยู่นี่ก็ได้รุ่นเครื่องมันก่อนเนาะ คือยังบ่ทันได้ลองตัดแบบเต็มที่บ่เนาะ
โดย
อืม ก็ยังง่ายอยู่บ่
ก็ง่ายอยู่
เออ อ่าพอดีพี่น้องเพิ่นก็อยากเบิ่งอีกรอบหนึงเนาะ มีไม้คิวอู้เลยนี่เนาะ น้ำมันน้ำหยังก็เติมเรียบร้อยน้องเนาะ
โดย
โอเคอยู่บ่เนาะ
ติดเลยบ่
อ่าลองเบิ่งเนี่ยเนาะ อืมก็ถือว่าติดง่ายเนาะน้องเนาะบัดนี้
โดย
อ้ามามื้อนั้นเด้พี่น้องเนาะคุมเฮ็ดกับน้องธงนั่น เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย บัดนี้มาบัดนี้บาทเดียวเนาะบาทสองบาทก็ปุดเลยบาทนี้ อันเกียนไม้นั่นได้เอาเบิดบ่ซะเนาะ
ก็ว่าสิฮ้อนพื้นว่าสิกองมา
อืม
บ่แล้วบ่แล้ว
โดยโดย ก็ ใส่ตัวนี้เลยบัดนี้เนาะ
โดย
ลองลองเบิ่งจักหน่อยบ่
ลองก็ได้
อ่าเนาะลองเบิ่งเพราะว่าอีแลเจ้าก็ต้องอ้อยอยู่แล้วเนาะ
โดย
ไปน้องอ่ะลองเบิ่งกันไป เดี๋ยวมันจังเข้ามาบ้านจะลองจัก อ่าช็อตสองช็อตเนาะ โอ้น้ำในก็เต็มเนาะผุทางกระมังเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มอยู่เนาะ อืม อืมเอาอันนี้ก็ เสาพี่น้องเนาะน่าจะเป็นเสาที่ตั้งแท่งเราเนี่ยว่าก่อนหน้าเราว่าว่าเราต้องหาเสามาก่อน หาแนวห้องดีๆเด้อน้องเด้อ
โดย
เพื่อกันเล่นว่าไม้มันดีดมันหยังเนาะ อืมป้าอันไม้อันนี้กองใหญ่นี่ตัดมาแต่จังมือแล้วสนองนี่นะ
หาก็ได้สองสามมื้อเนี่ย
ป้าตัวเนาะ โตนี่พี่น้องเต็มที่เลยบาทนี่ เตรียมลงนี่แหละบาทนี่เนาะ แต่ถ้าเอามาแบบนี้เราต้องมาเกียนก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย
เออเอามาเกียนก่อน มาเบิ่งดีแล้วน้องเด้อ
โดย
อ่าระบบอันถึงเทื่อไม้มันดีดมันหยังเนาะ อันนี้เกษตรเนี่ยตะปูวะนี่ฮะ โอ้อันตรายเด้อนี่เนาะ
โดย
อ่ะเก็บไว้ก่อนเนาะ อ่า ลองมึงจัก จวดมึงจักท่อนสองท่อนให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้เนาะ โอ้เป็นจังไดเนาะง่ายอยู่บ่
โดยก็ง่ายอยู่
มือตีนบ่ได้สั่นน่ะเนาะ
โดย
<laughs> ถือว่ารวดเร็วเนาะทันใจบาดนี้ อ่าอืมอ่าดีกว่าเก่าเด้อบาดนี้เนาะ อืมก็มีแต่ รักษาเครื่องจักรเนาะระบัดเอาแต่ว่าหนึ่งสำคัญเด้อน้องเด้อ อย่าประมาทเด้
โดย
เนาะอ่าอย่าประมาท เวลาเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ ให้อัน เบิ่งจุดที่เราพร้อมสิลงมือเนาะ
โดย
อ่า ให้ จัดให้ระเบียบเรียบร้อยแล้วจังพร้อมลงมือถ้าลงปุ๊บไปแล้วนี่ถ้ามันผิดพลาดมานี่มันสิยากเนาะ
โดย
อันนี้อย่าประมาทเนาะให้เรา ชี้แจงให้เรียบร้อยก่อนจังลงมือเนาะ
โดย
อยู่แต่ว่ามื้อนี้อ่าก็ว่าโอเคมื้อนี้เนาะ ไปสบายนี้เอาเก็บขึ้นเด้อบัดนี้เนาะอ่าให้น้องธงเพิ่นลองอีกจักช็อตหนึงพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวเที่ยงก็ยังบ่ทันกินเนาะน้องเนาะ
โดย
อ่าก็เข้ามาช่วงเที่ยงพอดีมื้อนี้ก็ มาถ่าแล้วก็หึงเติบละยินแม่เพิ่นว่า อ่าไปถามทั้ง ป้าเจ้าน่ะเพิ่นว่าไปตัดไม้ไปซั่น อ่ามา อืม อ่า เนาะทางน้องทางหยังเพิ่นก็กลับเมื่อทาง หาครอบครัวทางแม่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าลงมาก่อนบัดนี้เนาะเดี๋ยวให้สิ อ่ามีแนวแจ้งบอกข่าวเนาะ อืม โอ้เกือบโบกนี่ใช่ดีบ่เนาะ
โดย
ยังคือขาดแท้นะส่วนมันนะ
ส่วนขาดยิบเอาได้อยู่ดอกกันไปป่าซื่อ
อ๋อได้อยู่เนาะ อืมอืมอืมเอาซะเนาะ <laughs> มันสิฮ้อนตีนมันง่ายแท้นี่เนาะ
ๆโดย
<laughs>
ใส่จนชินเลย
โดย เออเป็นจังไดเนาะอัน ไปเฮ็ดบุญนะบ่มื้อน่ะ
โดย
อืมอยู่พระธาตุเฮานี่เนาะ
โดย
ไปมันไปนำกันจักคนเนาะ
ไปนำกันสี่คน
สี่คนเนาะ
โดย
กับอัน ป้าเจ้านี่บ่
โดย
อืมดูอ่าดีแล้วล่ะเนาะ เป็นจังไดเนาะอยู่อันสุขกายสบายใจอยู่นั่นอยู่บ่
โดย
หลังจากไปทำบุญมา
โดย
<laughs> อืมดีแล้วล่ะเนาะอ้ายก็อยากให้ไปทำบุญนำเพราะว่า อ่าหนึ่งมาก็คืออ้ายบอกก่อนล่วงหน้าหั่นน่ะเนาะ
โดย
อ่าเฮาคิดเวียกเฮ็ดงานก็อย่าลืมเข้าวัดเข้าวานำ อ่าโตดน้ำอ่าแผ่ส่วนทิศบุญกุศลให้ทางเจ้ากรรมนายเวรนำเนาะ
โดย
อืม นี่ระดับอันนี้เนาะ อืม อ่ะโอเคเนาะสนเนาะอัน หรือว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดี อ่าเพิ่นได้สมทบ นะอยากซื้อที่ให้เจ้าเนาะ
โดย
อ่าคือก่อนหน้าน่ะทางบ่เตียงมาหาเจ้าได้บ่
โดย
อ่าเพิ่นทางบ่เตียงนี่เพิ่นแจ้งบอกน้องว่าแนวใดนะ
ก็ แจ้งเรื่องเงินนี่แหละ
โดย เรื่องที่อันซื้อที่ให้น้องนี่เนาะ
โดย
อ่า โดยโดยโดย อ่ามามื้อนี้ก็อ้ายก็ อีกรอบหนึงเนาะก็สิมาแจ้งให้เจ้า อืมอ้ายมีอัน งบสมทบแล้ว
โดย
เนาะจำนวนอ่า หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินของทางอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะอยู่ ต่างประเทศเนาะ
โดย
แล้วก็มีอยู่ทางประเทศไทยนำ
โดย
เนาะ โดยโดย อ่าเดี๋ยวอ้ายสิไปสมทบในช่องอ่าให้บ่เตียงเนาะ
โดย
อ่าจนครบจนครบปริมาณซื้อที่แต่จัง ให้บ่เตียงนะมอบมาซื้อที่ให้เจ้าเลยเนาะ
โดย
อันนี้ก็รอมือสำเร็จเนาะ
โดย
<laughs> เลยเลยอ่านี่ก็เป็นข่าวดีได้น้องเนาะ
โดย
เลยเลย จะได้มีที่มีอย่างเป็นของตัวเองนะครับ ต่อไปเพื่ออนาคตก็มีลูกมีเต้าก็ จะได้ปลูกผักปลูกหญ้าหรือว่าเฮ็ดได้ในสิ่งหลายอย่างเนาะ
โดย
ดำเนินการชีวิต อ่ะดีใจอยู่บ่
โดยดีใจ
<laughs> อ่าเนาะถือว่า อ่าที่ชนที่เช้านี่ถือว่าโอเคแล้วเนาะบัดนี้บัดนี้มารุ่นกันอ่าที่บัดนี้พี่น้องเนาะ
โดย
ก็อยากอ่าทางทีมงานเขาก็ อ่ารุ่นพี่น้องเนาะอยากให้ทางน้องธงนี่มีที่เป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ อ่ารุ่นกันพี่น้องเนาะแต่ว่างบประมาณอาจจะ อ่าใกล้แล้วล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางบ่เชียงสิ อ่าปรึกษาทางบ่เตียงอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะว่างบประมาณได้ต่อไรแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่เชียงนี่ก็มีแล้วอ่ะโอเคเนาะสะเนาะน้องธงเนาะอัน เออเดี๋ยวอ้ายสิไปเอาขนมมาให้เนาะอ่าเพราะว่าซื้อขนมมาอยู่มื้อนี้
โดย
พอดีอันทางนอกก็สิเข้ามาอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
ก็บ่ฮู้คือกัน แล้วแต่เพิ่นเลยเพิ่นสินอนพุ่นก็ได้
อืม อ๋อ
สิมานอนพี้ก็ได้
อ๋อคือตอนนี้มาอยู่นำกันจักคนนะตอนนี้
แต่ สามคนมาตอนนอนตอนนั้นก็สามคน
อืมสามคน
เอื้อยผู้กกเพิ่นนั่นเมื่อพุ่นเพิ่นก็แล่นเมือนำ
อื
เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นไปติดเอื้อยเพิ่นแล้ว
ม อ๋อ
ติดเอื้อยผู้นั้น
ติดนั่นเอื้อยใหญ่เนาะ
โดย
โดยโดยนะเป็นอย่างเนาะกะ อ่าถ้าเพิ่นมานำกะ อ่าดีคือกันเนาะเจ้าก็สิได้หมู่มีหมู่คู่นำ
โดย
น้อง อ่าแต่ว่าหนึ่งมาเด้อน้องเด้ออัน อ่าคือก่อนหน้าน้องว่าอันน้องปวดเหี่ยวปวดหยังใช่บ่
โดย
โดยกะเวลานอนให้เพิ่นลงมาเหี่ยวข้างล่างพี่ได้บ่เนาะ
ก็ก็สิได้อยู่แต่ว่า
อืมเนาะ
บัดปลุกก็ย้านเพิ่นแบบไห้หั้นนะ
อ่าให้เงาใช่บ่
โดย
อืมถ้าเป็นไปได้เนาะให้เพิ่นลงมาข้างล่างพี่ได้
โดย
อ่าได้อันมอง มันสิบ่ได้มองอันเฮานอนเฮาหยังมันสิบ่หมิ่นเนาะ
โดย
อืมมาก็ทำความสะอาดทำมันแหละ อืม อ่ะจังไดก็ อ่าชี้แจงเบื้องนอกเนาะเรื่องนี้เนาะ
โดย
อืม บ่ระบัดเอา อืม ไปเดี๋ยวอ้ายไปเอาขนมมาให้กันเด้อเด้อ
โดย
อืม อ่าโอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ป้าโตพาผลมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมืดอื้อคืออยู่ ป้าโตเนาะ อ่ะซะโอเคเนาะอ่ะน้องทงเด้อขนมน้องเนาะ อ่าสองถุงเนาะอ่าโดย
โดย ขอบใจ
ไปให้น้องเจ้าเนาะเทื่อผ่านมาเพิ่นมาดิ้นมาหยังพอได้อยู่ได้กินเนี่ยเนาะ
โดย
อืม อ่ะถือว่า ทางบ่เชียงนี่ก็ทางน้องธงก็ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ อ่าเดี๋ยวจังใดก็น้องธงก็สิไปกินข้าวเดี๋ยวบ่เชียงก็สิได้ อ่าขอตัวลาน้องก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
มามื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวเรื่อง
โดย
ที่แล้วน้องเด้อ
โดย
เนาะ เด้อเด้อเด้อนะถือว่าดีใจไว้ล่วงหน้าเนาะ
โดย
<laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ้ยน้องธง อ่าเด้อเด้ออ่ะจังใดก็ อ่าสู้ๆเนาะต่อไปเนาะน้องเด้ออ่ามื้อหน้ามื้อหน้าเดี๋ยวอ้ายสิเข้ามาอีกรอบหนึงเนาะ
โดย
อืมแล้วก็อ่าทางน้องดินนี่เพิ่นสิเข้าโรงเรียนมื้อใดเนาะ
วันที่หนึ่งเดือนเก้าเพิ่นว่า
ที่หนึ่งเดือนเก้า
โดย
อืมเดือนห้านี่เนาะ
โดย
โดยเป็นชุดอุปกรณ์การเรียนเพิ่นนี่ยังทันได้มีบ่
ก็ยังบ่ฮู้แหละยังบ่มี
อืมโดยโดยอ่าสะอันจังใดก็อ่าน้องดินก็อยู่นี่อยู่นำเจ้าอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
โดย บัดมาบัดบ่มาแหละบางเทื่อเพิ่นเรียนนี่ก็
อ่า โดยโดย
สิให้ไปส่งโรงเรียนอีกเที่ยวไปเที่ยวมาแหละ
อื ม โดยโดยอ่ะเพราะว่าอ้ายอยากถามคือ เดี๋ยวเอาจักอ่ามื้อหน้าเดี๋ยวมื้อในเดี๋ยวอ้ายสิ อ่าซื้อชุดนักเรียนมาให้ทางน้องเจ้าเนาะ
โดย
อ่าทางน้องดินแล้วก็เป็นอุปกรณ์การเรียน อ่าเป็นเกิบเป็นกระเป๋าถือว่าครบเบิดแน่เนาะ
โดย
โดยโดยอ่าประมาณจักอ่ามื้อสองมื้อเด้อเดี๋ยวอ้ายเข้ามาอีกรอบหนึงเนาะ
โดย
อ่ามื้ออ่าอ้ายสิ แก้พักพานมาให้ลุงเจ้าน่ะเนาะแป้นนั่นแหละเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิได้ยกเสาแม่นบ่
โดย โดย
อืมโดยโดยอีกจักสองสามมื้อเนาะจังพ้อกันให้อีกเทื่อนึง
โดย
โดยโดยโดยไปซะเนาะอ้ายก็สิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดยอ่ะ
สบายดี
อ่าโอเคเด้อน้องเด้อ
โดย
ไปกินข้าวกินน้ำน้องเอ้ยเสียงมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็มาแจ้ง อ่าข่าวดีน้องธงนี่แหละพี่น้องเนาะเรื่องที่ดินต้นหญ้า อ่าพอดีบ่เสียงก็มีทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีสองท่านพี่น้องเนาะ อ่าส่งเงินมาให้บ่เสียงนี่สมทบซื้อที่ดินให้เราพี่น้องเอ้ย โดย ก็เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เสียงก็สิไปมอบให้ทางบ่เตียงพุ่นได้พี่น้องเอ้ย อืม ก็มาแล้วก็ อ่าให้เพิ่นลองตัดไม้เบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะลองจักเบิ่ง แล้วก็บอกคำแนะนำเพิ่นจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ ถือว่าเพิ่นก็ใช้การใช้งานกัน อ่าเป็นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยแต่น้องหนุ่มเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้พี่น้องเนาะเพิ่นกลับมาหาทางแม่เพิ่นแล้ว อ่าไปไปมาๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เลย ไปซะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าบ่เชียงก็สิได้ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก่อนอื่นเนาะบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ไว้วางใจให้บ่เชียงนี่ อ่าเป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะก็ขอให้ทางผู้ใหญ่จงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะสิ่งที่ขาดไปบ่ได้เนาะบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เชียงโดยมาตลอดพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี